สวัสดีครับ ผมหนุ่มนันทวัฒน์ครับ วันนี้ฝ่ายส่งเสริมยอดบุญฟาดมนชัย ยอดปุ๋ยอำเภอป๊าวนะครับ มามอบรางวัลให้คุณแม่บัวคำ นามสกุลเนี่ย
นามสกุลนารัตน์เจ้า
นารัตน์เนาะ
เจ้า
วันนี้ก่ำลังล้างข่ากั๋นอยู่
ล้างข่า ล้างขมิ้น
ล้างขมิ้น
เจ้า
ข่ากับขมิ้นนี่คือแม่ได้ใจ๊ยอดปุ๋ย ใจ๊ฟาด
เจ้า ใจ๊ทุกอย่างเจ้า
ใส่ตลอดเนาะ
เจ้า ใส่ ดีงาม
ใจ๊สูตรหยังครับปุ๋ยเนี่ย
สูตรแรกนี่ก็สูตร 1 เจ้า จ้ะ ถ้าลงหัวแล้วก็สูตร 2
อ๋อ ใจ๊ต๋ามสูตรมันเลยเนาะ
เจ้า
ฟาดนี่เหรอครับ พ่นเจือก่อ
พ่นเตื้อก็ 10 กว่าวัน เตื้อก็ 15 วันเจ้า
อ๋อ อายุมันกี่เดือนหา ข่าเนี่ย
ข่านี่ 8 เดือนนะเจ้า ได้ขุด
8 เดือนเลยเหรอ เจ้า อ๋อ 8 เดือน นี่แสดงว่าเราต้องดูแล 8 เดือนนี่คือ
เจ้า
ใส่ปุ๋ยพ่นฟาดมาตลอดนะ
เจ้า ใส่ปุ๋ยพ่นฟาด จะไคร้ข่านี่ใส่ตลอด
ครับ
แล้วก็ข้าวโพดหวานก็ใส่อยู่
ใส่แล้วเป๋นไงบ้างครับ ใส่ไอ้ยอดปุ๋ยกับข่ากับขมิ้นเนี่ยครับ
ดี งามดี แล้วก็หัวก็งามหัวอย่างล่างเนี่ย
ครับ เออ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดู
เจ้า เจ้า
ตังพ่อบ้านนะ เจ้า ก่ำลังล้างข่าอยู่นะครับ
ก่ำลังล้าง
ข่า ปี๋นี้กิโลเต้าใดก่อ
ปี๋นี้ขมิ้นนี่ 14 หรือ 12 กิโลนะ เตื้อก็ 20 เตื้อก็ 22 ต่อกิโลเจ้า
เฮาปลูกข่าเนี่ยคือ 1 ไร่เนี่ยเฮาจะได้ผลผลิตประมาณกี่กิโลครับ
ข่านี่เพราะว่ามันบ่เปลืองเนาะ
ครับ
นักอยู่ ก็หลายตัน โอ้ หลายอยู่
อ๋อ เป๋นตันเลยเหรอครับ
เจ้า
ต่อไร่นี่นะ
ต่อไร่นะ
อ๋อ แสดงว่าไร่นี่เฮาได้หลายหมื่นเลยเนาะ
เจ้า หลายหมื่น
แม่นบ่ครับ
โอ้ ขายปี๋แล้วนี่ขายเหมาหื้อเปิ้น 40,000 น่ะ 40,000 ต่อไร่
อ๋อ ครับ แล้ว
แล้วปี๋นี้นัก แล้วปี๋นี้นี่ปลูกไร่ขายไปอยู่ 60,000 น่ะ
ไร่นึ่งนี่นะ
เจ้า
คือปี๋นี้นะ
ปลูกตรง ปี๋นี้ขายไปละ ขายว่าวันซืน
ขายคนเดียวเลยเนาะ หรือว่า
ขายเหมาหื้อเปิ้น
ขายเหมาไร่ละ เจ้า 60,000 เลย
เจ้า
โอ้ ปี๋นี้
ปี๋นี้ดี
เอ๊ะ ดีเนาะ 1 ไร่นี่เฮาจะใจ๊ยอดปุ๋ยสักกี่แก่นครับ
ยอดปุ๋ยนี่จะซื้อมาประมาณสองแก่น เฮาก็ใส่เรื่อยๆ เนาะ แล้วก็ถ้ามันลงหัวก็เอาสูตร 2 ใส่แหมเอกอะ
สรุปแล้วคือสูตร 1 สองแก่น สูตร เจ้า 2 สองแก่นต่อ เจ้า 1 ไร่
ต่อ 1 ไร่
ฟาดนี่จะประมาณกี่ขวดครับต่อไร่
มันถังนึ่งนี่เฮาจะใจ๊อยู่ขวดเนาะ
ครับ
เออ ใจ๊อยู่เต้าใดหา 200
200 ลิตรครับ
200 ซีซีเนาะ
ครับ
นั่นนะ
สองฝา ต่อน้ำ เจ้า 200 ลิตรครับ
สองฝา เจ้า
แล้วพ่นไร่นึ่งนี่ก็ประมาณหนึ่งถังเลยนะ
หนึ่งถัง
ครับ
ประมาณนั้น
ใจ๊ประมาณบ่ถึง 5 ขวดก็ต่อ 1 ไร่
บ่ถึง จะได้บ่ถึง บ่ถึง
ต้นทุนในก๋านใจ๊ยอดปุ๋ยกับฟาดนี่คือแบบว่าถูก
ประหยัด
ประหยัดมากๆ เนาะ
ประหยัดมากเลย ลำไยก็ใจ๊อยู่
คือเฮาใจ๊กู้อย่างอะเนาะ
เจ้า ลำไยนี่ใจ๊ตั้งต๋อนนั้นเก็บเกี่ยวก็ใส่เลยอะ
เออ ครับ
ใส่ก่อนเลยอะ ก่อนตัดแต่งนะ
ครับ
แล้วปี๋นี้จะลองเอาอันนั้นใส่ไว้ อะหยังก็
ปลดล็อก
เออ นั่นน่ะ
ยังบ่ได้ใจ๊
ปลดล็อก เลยมันก็ บ่ได้ใจ๊เตื้อ
ถ้าใจ๊ปลดล็อก
ปี๋นี้จะลอง
ลองเลยครับ ดีแน่นอนครับ ใส่ปลดล็อก
จะลองกับลำไยนะ
ครับผม ช่วงตี้เฮาเตรียมดินครับ เฮา เจ้า ปลดล็อกมาใส่เลยเนอะ
เจ้า
ครับ ข่าอย่างนี้นะ มันจะจ้วยหื้อเชื้อโรคในดิน เชื้อราในดิน
แม่น แม่น
มันบ่มีครับ เจ้า ลำไยเป๋นไงบ้างครับปี๋นี้ครับ
ลำไยก็ออกขนาดเนอะ ปี๋นี้นะ เราจะบ่ฮู้ว่าจะยังไงเนาะ
ลำไยนี่คือหมายความว่า อันเฮาก็ใจ๊สูตรของอาจ๋ารย์มนต์ชัยเนี่ยเนาะ ปี๋นี้จ่อดีแล้วเนาะ
จ่อขนาดอะ
ครับผม ก็ข้าวโพดเนาะ ดีเนาะใจ๊ตวย
ข้าวโพดดี
ไร่นึ่งได้กี่ตันครับ
ก็ไร่ในเกือบ 3 ตันแล้วกั๋นเนาะ
ใจ๊ยอดปุ๋ยกับฟาดเลย
เจ้า
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดอะ
ทั้งข้าวโพดหวาน ทั้งข่า ทั้งขมิ้น
หมดเลย
ทั้งลำไย ทุกอย่างเลยเนาะ
เจ้า
วันนี้โชคดีได้วิทยุ หมอวิทยุ เจ้า มาถึงบ้าน แล้วก็ได้มาดูเรื่องของวิธีการเปิ้นล้างข่าอย่างตวยนี่ก็ขอบพระคุณแม่บัวคำนักๆ นะครับ ที่
เจ้า
อู้จ๋ากั๋นวันนี้เนาะ
เจ้า
ครับ อาชีพเกษตรกร
เจ้า
ถ้าทำถูกวิธีหรือว่าทำแบบเฮามีสินค้าผลิตภัณฑ์อย่างต่างๆ ตี้จ้วย ตี้มันดีมาจ้วยเฮา เฮาก็ได้ผลผลิตตี้ดีขึ้น
ได้ผลผลิต
นะ เจ้า ประหยัดต้นทุนขึ้นเนาะ
ประหยัด
อยากจะฝากอย่างถึงอาจ๋ารย์มนต์ชัยสักหน่อยก่อครับ
<laughs> ขอขอบคุณอาจ๋ารย์มนต์ชัยตี้ได้ใจ๊ <laughs> ผลิตภัณฑ์ของอาจ๋ารย์นี่เจ้า บางครั้งก็โทรไปหาเปิ้นอยู่นะ
ครับ
โทรไปหาเปิ้นอยู่เจ้า
ครับผม
เจ้า
ก็ขอบพระคุณมากๆ เนาะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ